Run.
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
มาเร็ว ใจใจจะเข้าปลาโคแล้วเร็ว นี่มาทางเพศไปขึ้นไปเพศปลาโค
โอ้ปลาอย่างนั้น
โอ้แล้วแล้วแล้วเนี่ย
ปลาลิมะ
นี่ปลานิ้น
ปลานินปลานิน
หน่อย
หมุนหมุนหมุน
ลากมา ลากมาตรงนี้
เต่าตะเกียกอ่ะ
เออดึงมา ตกน้ำมันน่ะ เอาละเม่งอายเอ้ย เอาละดึงมาตื้อๆเลย
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ย
มาตื้อๆเลย
ตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่
ลงไปเลยลงไปเลย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมามันต้องลงไปดึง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 ขึ้น
อ่ะ สายมา โอ้
โอ้ตัวนี้เหมาะใส่นี่เหมาะขนาดไหนโชว์กล้องหน่อยเหรอ โอ้อีกาเหมาะขนาด
เต็มฮะโซ่เม่งพอกันว่าเม่งพ่อไงเลยตัวตะเกียบว่ะเนี่ยจ้างกิโลเลยนี่
<laughs> นี่ใส่อย่างไรหลาน ใส่อย่างเดียวน่ะ
ตะไคร้ไงตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
ใส่ทำไมอ่ะ
เพื่อให้มันหอมแน่แน่
ให้มันหอม
ไม่มีกลิ่นคาวแน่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  เออถ่ายเยอะถ่ายเยอะแน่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  เออถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
นี่อย่างใจแก้ว
ล่อก่อไฟย่างไก่ครับ
ก่อไฟย่างไก่ ว่าไงทีมงาน
เออ
ได้กี่ตัวแล้ว
กำเนิดเดี๋ยวจะไปกราบแล้วเนี่ย
จะไปกาดเนาะ
ซื้อกินเอาป่ะ
ชมบรรยากาศครับ
ง่ายดี
กลางแม่น้ำอเมซอน
ได้ปลากี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับ
หาหนึ่ง หาหนึ่งก็ปลา
ลาแต่สีเงา
กาสังจัสสะจาตามิ เกรัสสะพระพุทธิชิตะ สัพพโสคุณวิภา
นี่ท่องอะไรอย่างวะ
สัม สัมปโตนุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเม
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
มามามาเลยเร็วร้องร้องเพลงให้เพลงมา
เออให้เราเพลงไทยก่อน
หาเพลงไทยเหรอ
ไม่ไตไม่ไตมา
มาแล้วมาแล้ว
เออ เอาอย่างครับ
เพลงไทยก็ได้เพลงไทยก็ได้
ตั้งนะโมสามขวด
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ
นิมนต์เลี้ยงชนะจนคืนขอสมเด็จพระลานที่ขอมือขวา
ปืน ขึ้นปืนปืนหักเมื่อเก่าเฮาวันหลังปนนั้น
เบิ่งไม่เท่านะพักเมาแต่อีเนี่ยมันห้องเพลง
เมื่อใจเดเศร้ายับยาว องก็สู้ เฮาปีเมื่อกว่าทิ้งมา
โอ้เพลงหมดเหรอ
อยู่มนจำกันเงาห่างหักเขามีในตา มองเคยหันก็ไม่ต่างกันข้าใจก็ยาว
เออเออเออ เออ ไอ้เขา
อยากพูดเลยนะ อยู่ นะแก้วตา ว่าวันจะไม่มา จะไม่รู้
ว่าเลย
วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ใน